ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรถรุ่นใหม่ที่หลายคนพูดถึงกันอย่างมาก นั่นคือ Honda City Pickup ปี 2025 ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด Honda ได้หยิบเอารถซีดานรุ่นยอดนิยมอย่าง City มาดัดแปลงใหม่ให้กลายเป็นรถกระบะขนาดกระทัดรัด ที่ผสมผสานระหว่างความคล่องตัวในเมืองและการใช้งานอเนกประสงค์ได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ ด้านหน้าของ Honda City Pickup 2025 ยังคงเอกลักษณ์จากรุ่นซีดานเอาไว้ แต่ถูกปรับให้ดูแข็งแกร่งและบึกบึนมากขึ้น กระจังหน้ากว้างขึ้นพร้อมตกแต่งด้วยสีดำและขอบโครเมียม เพิ่มความดุดันไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ที่ติดตั้งไว้อย่างลงตัวเสริมความหรูหราเล็กน้อยความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เพื่อให้สามารถวิ่งบนทางครุขระได้ดีขึ้น มุมมองด้านข้างคือจุดที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างอย่างแท้จริง เพราะด้านท้ายถูกออกแบบให้เป็นกระบะสั้นขนาดประมาณ 4.5 ฟุตเหมาะสำหรับขนของเบาๆ เช่นเครื่องมือช่างเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเล็กอุปกรณ์สวนหรือของใช้กลางแจ้งอื่นๆซุ้มล้อด้านหลังถูกขยายให้ดูกล้ามโตขึ้น ล้อแม็กมีขนาดตั้งแต่ 16-17 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบคมกันชนหลังแบบ two-tone และตรา City Pickup ที่ดูเท่และแตกต่างไม่เหมือนใคร เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือความเรียบหรูแต่ใช้งานได้จริงแผงแดชบอร์ดยังคงดีไซน์จาก City รุ่นซีดานแต่มีการเพิ่มช่องเก็บของและการจัดวางที่เอื้อต่อการใช้งานมากขึ้น วัสดุภายในดูดีมีการใช้วัสดุ soft touch แอร์ละลายอลูมิเนียมตกแต่งทำให้รู้สึกพรีเมียม ตรงกลางจะพบกับหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำงานรวดเร็วและใช้งานง่ายพร้อมฟังก์ชันแยกหน้าจอที่สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ หน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลแสดงผลชัดเจนพร้อมข้อมูลการขับขี่ต่างๆ เช่นอัตราสิ้นเปลืองแรงดันลมยางระบบนำทาง และระบบความปลอดภัยพวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสารสำหรับรุ่นท็อปจะหุ้มด้วยหนังเทียม ส่วนรุ่นเริ่มต้นใช้วัสดุผ้าแบบทนทานทำความสะอาดง่ายเหมาะกับการใช้งานที่อาจต้องเจอฝุ่นหรือสิ่งสกปรกบ่อยครั้ง เบาะหลังถือว่ากว้างขวางเกินคาดสำหรับรถกระบะขนาดเล็ก Honda ยังสามารถคงพื้นที่วางขาไว้ได้ใกล้เคียงกับรุ่นซีดาน เบาะหลังสามารถพับแยกแบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านในได้อีกด้วย มาดูเรื่องขุมพลังกันบ้าง Honda City Pickup 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน i-VTEC 1.5 ลิตรให้กำลังสูงสุด 121 แรงม้าและแรงบิด 145 นิวตันเมตร ใช้เครื่องยนต์เดียวกับรุ่นซีดานที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและความทนทาน มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและเกียร์ CVT อัตโนมัติ ถึงแม้จะไม่ใช่รถบรรทุกหนักแต่ City Pickup ก็ขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงช่วงล่างถูกปรับให้แข็งขึ้นเล็กน้อยเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุก โดยไม่กระทบกับความสบายในการขับขี่ในเมือง ที่สำคัญพวงมาลัยเบ้าหมุนง่ายเข้าโค้งคล่องตัวมากบนทางหลวงก็ให้ความรู้สึกนิ่งและมั่นใจ ในด้านอัตราสิ้นเปลือง Honda เคลมว่าสามารถทำได้ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและรูปแบบการขับขี่ ถือว่าประหยัดมากสำหรับรถกระบะ ในเรื่องความปลอดภัย Honda ก็ไม่ลืมติดตั้งระบบสำคัญสำคัญมาให้ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS พร้อม EBD เซนเซอร์ถอยหลังระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมเสถียรภาพรถยนต์สำหรับรุ่นสูงสุดยังมีระบบกล้องถอยหลังถุงลมนิรภัยด้านข้าง และระบบ Honda Sensing ที่รวมฟีเจอร์อย่าง Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชน สำหรับราคานั้น Honda City Pickup 2025 เริ่มต้นประมาณ 600,000 บาทสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดาและอาจขึ้นไปถึงประมาณ 750,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติและอุปกรณ์ครบครัน เรียกได้ว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามาก หากคุณมองหารถใช้งานที่ขับในเมืองได้สบาย แถมยังสามารถขนของได้ในคราวเดียว สรุปแล้ว Honda City Pickup 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะขนาดเล็ก ที่มีความสะดวกสบายประหยัดน้ำมันดีไซน์สวย และใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวแบบละเอียดของ Honda City Pickup 2025 ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากพวกเรา แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับรถกระบะรุ่นใหม่นี้จาก Honda คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ